Let's synchronize. Let's synchronize.
What the fuck What the hell สวัสดี ชาว กาวเกมทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมี เรื่องหนึ่งจะมาบอก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบปรากฏการณ์ ปรากฏปรากฏ ปรากฏการณ์ ของกาวเกม วันนี้ ผม จะมาบอก ทุกท่าน ผม จะมาบอกทุกท่าน ว่า กาวเกม มันอัปเดตที่อะไรวะเนี่ย มา วันนี้ เราจะมาแถลงข่าวนี่ครับตั้งโต๊ะคุยกันเลยนี่ครับสำหรับใครที่ อ่าก็ต้องสวัสดี ชาวกลุ่มกาวเกมสอบถามแล้วก็ แฟนๆยอดรัก นะครับ The Ripper ทุกคนเลย วันนี้ ผมก็จะมาบอกเรื่องหนึ่งนะครับ กาวเกมมันช่างแบบว่าอัปเดตใหม่นะครับพอมันอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ มันฉลองอะไรสักอย่างของกาวเกมผมก็ไม่รู้นะ มันอาจจะฉลองอะไรหรือเปล่าแต่ว่า ใครที่ ยังไม่มีเกมเล่นนะครับแต่อยากเล่นทดลองเล่นนะ หรือใครเป็นแบบ สายเปย์นะสายเปย์รู้ไหมสายเปย์สายเปย์แบบว่าเล่นของฟรีนะ แต่ว่าช่วงนี้ตอนนี้ผมลงคลิปตอนนี้พอดูเสร็จแล้วก็รีบๆไปเล่นเลยเพราะว่า มันให้เล่นโคตรนาน นานแค่ไหนล่ะ อีกไกลแค่ไหนจนอันนั้นมันไกลไม่ใช่นาน เราจะมาดูกันว่ามันให้เล่นนานแค่ไหนนะครับ ผมจะมาลองเล่นเกมนะครับ จะให้ทุกคนสังเกตว่ามันเล่นนานแค่ไหนกี่นาทีนะครับ ผมจะเข้าเกมสักเกมให้ทุกคนดูนะครับ ผมจะเข้าเกมเอารัส เอารัสเลยกัน นะครับ ผมต้องรอคิวอีกแล้ว นะฮะใจเย็นแป๊บหนึ่ง ใจเย็น ทำไมเสียงกูเปลี่ยนไปวะเนี่ย <laughs> เสียงกูเปลี่ยนไปไม่ใช่ละ รอสักครู่นะครับ คือว่า มันอาจจะฉลองมั้งครบรอบ เจ็ดสิบปีแปดสิบปีนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ถึง สิบปีหรอก กับเก็บ ก็ มาเราจะมาลองเล่นกัน ว่ามันให้เล่นกี่นาที และก็ให้ทุกคนสังเกตที่มุมขวาตรงที่มันให้นับเวลานะครับ ว่ามันให้ผมเล่น กี่นาที นะฮะ ส่วนมากทุกคนเล่นกันประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีสี่สิบนาทีใช่ไหมสี่สิบหกนาทีอะสูงสุดอะนะ แต่ตอนนี้นะครับ ผมจะมาลองเล่น หรือผมจะมาประกาศให้ทุกคนฟังนะครับ นะ ช่วยกระทืบไลค์กันด้วยนะครับผมกระทืบไลค์ใต้ล่างคลิปเนี่ย ไม่ต้องกระทืบไลค์หรอก กดคนละทีก็พอครับ อ่ะกดเข้าไป โง่ เป็นไงครับผม ก็เรียกได้ว่าเล่นกันแบบเหงื่อตกกันเลยทีเดียวนะเหงื่อตกกันเลยทีเดียวใช่ไหมเล่นกันเหงื่อตกกันเลยดีครับหลายคนพี่ผมอยากเล่นเกมแต่ผมหมดเวลา ผมอยากเล่นเกม เนี่ย ดูเวลาผมได้เล่นประมาณอ่าสามพันไม่ใช่ร้อยนะไม่ใช่นาทีนี้ด้วยสามพันฟังดีนะสามพันสองร้อยเก้าสิบสองนาที เป็นไง กูเล่นโคตรนานเลยอะนะเรียกได้ว่ามึงเล่นจนตาเปียก ตาแฉะกันเลยทีเดียว มันเซอร์ไพรส์ผมมากนี่ ใครที่ ใครที่ไม่ใครที่พลาดแบบว่าไม่ได้เล่นของฟรีนี่แบบว่า ต้องนั่งของตกนะ คือผมไม่ได้บอกอะไรหรอกประมาณนั้นไง Surprise motherfucker โอ้ของฟรีมันดีอย่างนี้นี่เอง ดูแอปผม แหมได้เล่นเป็นสามพันกว่าวิเออสามพันกว่านาที แหมมันต้องสนุกกันแน่ๆเลยนะครับใครที่แบบว่าพลาดแน่นอนเนี่ยกูตั้งค่าก่อน ผมขอตั้งค่าก่อนแป๊บนึงนะผมตั้งค่าแบบ ให้มันถนัดมือหลายๆคนบอกว่าปุ่มหน่วงมากปุ่มไม่เสถียรเลยนะครับ ไม่ดูเลยว่าตั้งค่ายังไงนะดูด้วยว่าตั้งค่ายังไงตั้งค่าตามผมเนี่ย ตั้งค่าตามผมเลยครับถ้าอยากถ้าอยากแบบว่าอยากจะแบบว่า สนุกกับเกมแบบนี้เนี่ย ตั้งค่าตามผมแล้วทุกคนจะโล่งใจ ตามผมมาทุกคนครับนี่คือ Navigator ตาม Jack the Star Porn เออไม่ใช่ เปิดมาครับผม ว้าว Surprise motherfucker โอ้ เห็นตัวเราด้วยเนี่ยนะ <laughs> กูเดินเอียงเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มค้าง ปุ่มค้างในเน็ตกูไปเลยอ่ะ ไปแล้วไปแล้วเน็ตกูไปแล้ว อ๋อ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เออพอ ก็บอกกันแค่นี้แหละ ที่มันค้างก็เน็ตผมนี่แหละครับ ที่มันค้างหรือมันแหลกเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นเน็ตผมเองแหละครับ ก็ ใครที่แบบว่ารู้ข่าวแล้วก็ รีบๆไปเล่นเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับได้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมเป็นคนที่มาบอกข่าวสารนะครับ ช่วยกระทืบไลค์ นะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้มีคลิปดิคลิปผมในต่อไปในภาคหน้า ถ้าไม่มียอดไลค์ ก็ไม่มีบริสแลมในวันนี้ กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ไปเถอะครับบ๊ายบายอย่าอย่าฟังคนบ้าเยอะครับบ๊ายบายนะครับ